โอเคก็สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Deardays ทู กับผม mariray ครั้งหนึ่งนะฮะ ก็มาอัปเดต deck vargadragress นิดหนึ่งแล้วกัน คือทำไปก่อนบล็อกมันออกไม่นานอ่ะเนาะพอมีการ์ดเสริมมาก็นิดนึงนิดนึงนะ เป็นตัวของ Twin Passive Dragon นะครับ deck varga คือเหมือนเดิมเลย เอาบางใบออกก็คือพวกไทเซราท็อปอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ใส่ Twin Passive เข้ามาแทนครับ คือ เอาตัวกินจี้ออกแล้วก็ใส่ตัวกินจี้ใหม่เข้ามาแค่นั้นแหละนะ deck เนี้ยตัวใช้จี้มันค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มันหิวมือด้วย เพราะมันอยากจะได้มือได้บอร์ดไปแห่เขาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ซึ่งตัวของ Twin Passive เนี่ยมันช่วยวาก้าได้ สอง อย่างเลยนะครับ อันแรกก็คือเติมบอร์ดได้นะ เทคบอกว่าตอนลง rear guard เนี่ยถ้ามี van เกรดสามขึ้นไปชื่อวาก้านะครับ สามารถจ่าย Energy Blast สามเปิด top ห้าใบ แล้วก็ทูเพลย์ call เกรดสองต่ำกว่าลงมาได้ อืม ก็ deck เนี่ยต่อให้เรียกเป็นตัวตีหรือว่าเรียกเป็นตัวเกรดหนึ่งเนี่ยมันก็ได้ประโยชน์นะครับ คือเรียกเป็นลกเซมาก็เอามาตัดเสพได้อะไรเงี้ย คือบางบางตาลกเซไม่ขึ้นแล้วอีกฝ่ายมีตัวเสพน่ารำคาญใช่ไหม ก็เอาใบนี้มาล้วงหาได้นะครับ หรือแบบโอเคเปิดเป็นมิดฮัทก็เดี๋ยวเอามารอจั่วได้ เปิดเป็นแมวก็เอามาจั่ว เปิดเป็นอิมเพลฮอนถ้าไม่มีอยู่ช่องหลัง van ก็ลงไปเอาไปรอจั่วได้ หรือเอามา boost มันก็ boost แรงนะครับตัวนี้ก็ไม่ได้แย่ พวกเกรดสองส่วนใหญ่ก็เป็นตัวตีอยู่แล้ว เพราะงั้น ถ้าไม่นับ turn ที่อ่า turn ที่สามนะครับที่เราลง Border Act อยู่แล้วเนาะ แล้วเราลง Twin Impassive มาเนี่ย มันมีโอกาสที่จะเปิดเจอแต่เกรดสองเนี่ย แล้วลงไปมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนะครับ แต่ เราก็ยังมองว่าเอาไปเซตรอไว้ได้ เพราะยังไงเดี๋ยวตัวของ Border Act มันจะระเบิดตัวเองทิ้งอยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็เก็บพวก unit เกรดสองเนี่ยเอาไว้เล่น turn หน้าได้เนาะ ถ้าเกิดว่าไม่โดนยิงทิ้งไปก่อนนะครับ อืม ยังไงมันก็พอได้ value แหละ แต่ในภาพตอนที่แบบเราขาดตัวตีจริงๆเนี่ยใบนี้แหละที่จะเป็น key สำคัญในการแบกนะครับ อ่ะแล้วก็อีกเทคนึงบอกว่าถ้าเกิดว่าถูก retire จากช่อง rear guard ด้วยความสามารถของ vanguard เกรดสามที่ชื่อ vargadragress เนี่ย อ่าถ้า vanguard ของอีกฝ่ายก็เป็นเกรดสามนะครับ เลือก vanguard ของคุณและจะได้รับพลังบวกห้าพัน หมายความว่ามันจะปัดพลังให้กับวาก้าได้เนาะก็คือเป็นพวกที่ตายแล้วไม่เสียเปล่านะครับทำให้คนการ์ดวาก้ายากขึ้นเนาะ แล้วมองในกรณีของ turn ที่เราจะกด Divine Skill นะครับ ก็คือพอตัวนี้โดน sac ใช่ไหมมันจะบวก ห้าพัน ค้างไว้นะครับ ก็คือว่าอีกฝ่ายเนี่ยจะต้องการ์ดเพิ่ม ห้าพัน สามครั้งนะ ทำให้แบบการ์ดรอบแรกก็ยากนะครับ รอบสองต่อให้ไม่มีไดเนี่ยมันก็ยังการ์ดยากอยู่ดี อืม แล้วก็ถ้าลุกขึ้นมาเนี่ยก็ต้องมานั่งบวกพลังอีกนะครับว่าเออลุกมาแล้วจะได้ trigger อีกไหมจะการ์ดตรงพลังที่ตรงนี้ปัดขึ้นมาแล้วพอไหมอะไรเงี้ย มันก็สร้างความน่ารำคาญได้ในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่า ชิวภาคนี้มัน น่าหงุดหงิดอะนะแบบ อ่าเวลาฝ่ายตีมาหมื่นห้าขอ เราก็ปา trigger ไปก็ไม่มีปัญหาอะไรเงี้ยใช่ไหมครับแต่ว่าเวลาอีกฝ่ายอ่าอยากได้หมื่นหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็อาจจะยุ่งยากไงเนาะบางทีการปัดตรงนี้มันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งครับ โอเคจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวลองไปดูในเกมกันเลยแล้วกันนะครับไป โอเค อากินะคุง ออกอะไรดีนะ กระดาษเหมือนกันเหรอ งั้นเราจะออกกรรไกรแล้วกัน กรรไกรเหมือนกัน ผมว่าเขาจะย้อนกลับไปกระดาษ อ่า <laughs> เริ่มบรรลุ skill เป่ายิงฉุบแล้วนะ แค่นี้แล้วกัน คือจริงๆ list ใหม่มันก็แทบไม่มีอะไรเพิ่มเนาะ แล้วแบบก็ไม่ได้ใส่มาสี่ก๊อปปี้นะ เพราะว่าที่มันก็แน่นๆอยู่แล้ว ไหนๆก็ขึ้นมาแล้วก็เอาเก็บไว้เล่น
スタンドアップ
เดี๋ยวไม่ได้โชว์นะครับ
私のターン、ドロー。
โอเค โอ้มาอย่างนี้ ผมทิ้งเป็นใบนี้ก่อนแล้วกันเนาะ
ライド。
มิดฮัทใช่ไหม
エネルギージェネレーターをセット。
ได้เป็นวาจิโรเกตหนึ่งนะครับ แล้วก็ผ่านไปเลย
ターンエンド。
俺のターン、ドロー。ライド。
ก็ทิ้งเป็นนิวเบลิสไปนะแล้วก็
エネルギージェネレーターをセット。
ride เป็นไล่ไล่อัลเดนนะครับ อัลเดนเก่า
スキル発動。
เริ่มหลังจั่วการ์ดหนึ่งใบ
コール。
คนใช้ไล่ไล่นี่คือพวกอยากได้หมามาเล่นนะครับ
ヴァンガードにアタック。
แบบเปิดและ call เกรดหนึ่ง มันก็มีอยู่ไม่กี่ตัวหรอกอะไรเงี้ย
スキル発動。
โอเค เทคเซกาออนนะ ตอน boost นะครับ อีกฝ่ายมี rear น้อยกว่าเราบวกห้าพัน
パワープラス。
แล้วก็จบ battle sac ตัวเองเปิด top สองใบเอาการ์ดหนึ่งใบขึ้นมือ เราไม่การ์ดอยู่แล้วเนาะ
ノーガード。
การ์ดได้เดียวมันเสี่ยงครับไม่ต้องไปการ์ดหรอก
ドライブチェック。
เปลือง
ダメージチェック。
โอเค ตกเป็นไซเคิลจี้นะ ไม่ได้อะไรมากครับ เพราะว่า
スキル発動。
deck นี้การ์ดกินจี้ค่อนข้างเยอะเนาะ รวมไปถึงใบใหม่นะครับ คือมีให้ใช้มันก็ดีแหละ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร แล้วเราเริ่มก่อนก็ไม่ได้มีจี้เยอะเนาะ
ターンエンド。
私のターン、ドロー。
อ่าจั่วฮิว โอเค เทควาจิรัวนะครับ Soul Blast แทนการทิ้งมือ ride ได้
ライド。
ลงมาเป็น Boulder Axe แล้วก็โจมตีไปเลย
ヴァンガードにアタック。
โอเวอร์เข้านะครับ แต่ไม่ต้องรีบออกมาก็ได้นะ
ガード。
ドライブチェック。
โอเค เดี๋ยวไว้เราได้คลิตอนวาก้าตีก็ไม่แย่นะครับ แค่นั้นก็น่าจะดัน dam ได้เยอะเหมือนกัน
ターンエンド。
俺のターン、ドロー。
จริงๆ Twin Impulsive นี่ ก็อาจจะรีบเล่นไปเลยเนาะ เพราะว่าต่อให้เปิดได้ตัวตีก็อาจจะเก็บไว้นะครับ
ライド。
แบบว่าก็ call ไว้ข้างหลังอะไรงี้ก่อน ไม่งั้นเราก็ไม่มีตัวตีอีกเลนหนึ่งนะ
スキル発動。
โอเค ไล่ๆนะครับ โดนไล่ทับโชว์การ์ดบนมือใส่กิกันติกด้วยนะ ที่เกรดต่างกันสามเกรดนะครับ มีเนลเบลิสอีกใบด้วยเหรอ กับใบไง dam แสดงว่าเราไม่ต้องกัก dam อยู่แล้วเนาะ แต่จริงๆเป็น deck ตีก็คงไม่กักแหละ ถ้าทำได้เปิด top ห้าใบแล้วก็ superior call เกรดหนึ่งนะครับ
スペリオルコール。
นี่นะเกรดหนึ่งต่ำกว่านะครับซึ่งถ้าเปิดไม่เจอเนี่ยก็ให้ call ตัวเองออกมา เปิดไม่เจอนี่คือถือว่าเสีย soul แล้วก็ไม่ค่อยคุ้มเลยนะ
コール。
โอ้เป็นฝั่งนู้นแห่มาเองนะครับ
vanguard にアタック。
ปล่อยก่อนเลยแล้วกันเพราะเราโลภนะ ถ้าเราตก trig แล้วเขาไม่ได้เขาก็ตีไม่เข้าแล้ว
ノーガード。
ドライブチェック。
หรือมันมีเทคเด้งอะไรไหมไม่น่ามีเนาะ เป็นบิสคอตตี้นะครับ turn หน้าทิ้งแน่นอน
ダメージチェック。
ตก draw มาจะดีมาก
クリティカルトリガー。
อันนี้เปลืองนิดนึงแต่ก็ก็ดีแหละ
クリティカルプラス。パワープラス。
ก็นิดนึงอ่ะ <laughs> คือเก็บไว้ได้มันดีกว่าอยู่แล้วนะ
vanguard にアタック。
ไม่น่ามี ไม่น่ามีพลังเนาะแค่กดเอาเทคเฉยๆนะครับ
ノーガード。
อ่าตอนตีเสร็จถ้ามี unit สี่ใบเนี่ย soul blast retire ตัวเองเปิด top สามใบเอาเกรดสองขึ้นไปหนึ่งใบขึ้นมือ ถ้าไม่ได้หยิบให้จั่ว หยิบเป็นตัวเองนะโอเค
ターンエンド。
私のターン、ドロー。
ก็ถือว่าเลี่ยงนะครับไม่ให้โดนวาก้ายิง
白き一戦、黒き残響、天下無敵の二刀流、いざ抜刀。ライド、無双の運命者バルガ・ドラグレス。
วากราดาเกรส ไล่ไล่
スキル発動。
ไปทิ้งไล่ก่อน <laughs> แต่สามจั่วนะครับ โอเคล็อกเซมา
スキル発動。
อ่าเบอร์เดอร์เอ็กซ์บอกโดนวาก้าไล่ทับคอลงเลียได้
スペリオルコール。
แล้วเราก็จะลงไปนี้พวินนิพอสซีฟนะครับ
コール。
แวนชื่อวาก้าจ่ายสามจี้
スキル発動。
เปิด top ห้าตัวเบลคอนหนึ่งใบลงมา อ่า เซตชูล่าไว้ก็ไม่แย่นะ ได้ได้แค่สองต่ำกว่านะครับ อยากดัน dam หรืออยากเซตชูล่าผมอยากดัน dam มากกว่าเนาะ
スペリオルコール。コール。コール。
โอเคประมาณนี้
vanguard にアタック。
จริงๆสลับฝั่งอาจจะดีกว่านะ
スキル発動。
ให้เป็นเศษยี่สิบเอ็ดกับ อันนี้ boost มันมีสิบสาม
パワープラス。
แต่ไม่เป็นไร มันจะมีเลนหนึ่งที่ขอสิบห้าอยู่เลยนะครับสลับไปก็ไม่เป็นไร แต่ต้องดูแหละถ้าถ้าเขามี trig ไม่เยอะอย่างเงี้ย สลับอาจจะดีกว่า
ノーガード。ダメージチェック。ゲット。フロントトリガー。
แต่เปิดมาก็ตกทิกเลยนะ
パワープラス。
เออดันแดมยากจัง Border Axe นะครับ
スキル発動。
โจมตีเสร็จ แซกตัวเองจั่วการ์ดหนึ่งใบ คือตอนตีสามารถบวกพลังได้นะ ถ้าบวกก็บังคับตายนะครับ
ヴァンガードにアタック。
โอเค ใบหลัง boost van ติดวาก้าจะได้พลังเพิ่มอีก ห้าพัน ถ้างั้นเล่นงี้คุ้มกว่าแหละ ถูกแล้วนะ
ノーガード。
ก็ขอหมื่นมันน่ารำคาญเนี่ยมันกาดยากมาก
ダメージチェック。フロントトリガー。
โอ้ ฮัลโหลพี่ชาย
パワープラス。
อยากจะเอาตรงนี้หมดเลยดิ <laughs> ตกขารับหมดเลย
ヴァンガードにアタック。
ไม่บูสต์ก่อนครับ
まだよ。これぞ二刀流の真髄。
ตอนโจมตี counter blast retire unit แถวหน้าทุกฝ่ายนะ แล้วก็ได้เทคว่าตีเสร็จ stand ได้ลบสองนะครับ
パワープラス。
กับพลังหมื่นหนึ่ง ได้เข้าอยู่ตอนนี้ ถ้ากลัวก็กาดมา <laughs> ได้ over อาจจะชนะเลยนะ
キル発動。
บิสคอตตี้นะครับ ลงช่องกาดจ่ายสามจี้จั่ว
ガード。
ドライブチェック。
โอเค ถ้าไม่ใช่ over ก็ไม่เข้าละ
ドライブチェック。
โอ้ไม่เอาอะไรเลยอะ แต่ขู่ให้เขาเสียมือฟรีอย่างนี้ก็ดีนะครับ
スキル発動。
คือถึงจะแบบ เอ้ยเสียมือฟรีอะไรปามาหนึ่งใบใช้จี้จั่วไปอะไรเงี้ย แต่ว่าคือคือมือมันก็เท่าเดิมใช่ไหม แต่ในความเป็นจริงคือเขาเก็บไปทิ้ง
スキル発動。
life แทนมันมันก็จะไม่งั้นก็ต้องทิ้งไปอื่นก็จะลบหนึ่งอยู่ดีนะครับ แล้วก็ อ่า
ヴァンガードにアタック。
เสียตัวของ energy ตรงนี้ไปด้วย อืม เพราะจี้เด็กนั้นมันก็ไปทำอย่างอื่นได้นะ
スキル発動。パワープラス。
แต่ถ้าไม่ประมาทกาดไว้ก่อนอย่างนั้นก็ดีแล้วล่ะ เดี๋ยวผมไดโมขึ้นมาเขาตายเลยทำไงถูกไหม โอเคให้มาสิบห้านะครับ
ガード。
ถือว่าเรียกชิลด้วยคุ้มๆนะ แต่ดันแดมไม่ค่อยดีเลย จนต่อไปแค่ต้องได้คีย์ให้ได้สักใบ อ่า End Battle ที่บูสต์ให้กับวาก้านะครับ
スキル発動。
Soul Blast แซกตัวเองจั่ว คือเขาบอกว่าถ้า boost เนี่ย แล้ว van เป็นวาก้าจะบวก ห้าพัน ใช่ไหม แล้วถ้า boost ให้ตัววาก้าเองเนี่ยจะบวกสองพัน
ドロー。
แล้วก็ได้เทค หลังจากนั้นนะครับ ก็ ที่ว่า Soul Blast แซกจั่วเนาะ
旧世の翼、天よりここに。奇跡の運命者レザエルにライド。
ชะตากรแห่งปาฏิหาริย์เรซาเอลนะครับ
スキル発動。
อ่าเกรดสองบอกว่าโดนเรซาเอลไล่ทับเนาะชุบ สองต่ำกว่าปะใช่ไหม
スペリオルコール。
หรือสามเลย สองต่ำกว่านะครับ
コール。
โอเคแล้วก็เรียกมาเป็นใบเปิดสามหยิบเหมือนเดิมนะอันนี้เอามารอ trigger เหรอ
コール。
อ๋อไม่เจอกออนอีกใบ นี่แหละสุดยอดฟาร์มหมานะครับ ตั้งชื่อคลิปไปก่อนหน้านี้นี่ไม่ผิดเลยจริงๆนะ
ヴァンガードにアタック。
แค่ตอนเราเล่นเราไม่ได้จั่วได้เยอะขนาดนี้ อืมกัดได้กัดไปก่อนแหละ
スキル発動。パワープラス。
เอาข้างนี้ตีก่อนด้วยเหรอ
ガード。
เดี๋ยวปล่อยแวนแล้วเราตก trig อีกข้างจะตีไม่เข้าเนี่ย ถ้าเป็นผมผมจะข้างนี้ตีก่อนนะ
スキル発動。
เพราะอย่างที่บอกว่าขอหมื่นมันน่ารำคาญนะครับถ้าไม่มีดอนี่แบบไม่อยากให้อะ ขอสิบห้านี่คือปกติเราปา trigger กันอยู่แล้ว
スキル発動。
เปิดสามนะ เหมือนจะไม่ได้หยิบแล้วก็ได้จั่วอีกแล้วเนาะ
ヴァンガードにアタック。
โอเคตรงนี้ขี้เกียจการ์ดนะครับ <laughs> การ์ดแวนมันยากอะ
わずかな光でも手を伸ばした者にのみ奇跡は舞い降りる。
Counter Blast damage มีแค่สองก็เรียกได้แค่เกรดสองเกรดหนึ่ง ไม่ไม่หมายถึงว่าเรียกได้แค่เกรดหนึ่งเกรดศูนย์หรือไม่ก็สองกับศูนย์อ่ะ เพราะมันต้องห้าม call ซ้ำ
スペリオルコール。
โอเคเรียกสองศูนย์เนาะเอาเป็นนิวเบลิสนะครับ เขาไม่ได้ฟาร์มหมาก็
スキル発動。
ก็ได้แหละก็ดีแหละ
パワープラス。
เพราะงั้นเวลาเล่นเลซาเอลส่วนใหญ่ก็เลยแบบอยากรับสาม dam ไว้นะ เนเบลิสบอกว่าถ้าถูกเลซาเอลชุบนะครับจะบวกหมื่นหนึ่ง
ノーガード。
ドライブチェック。
บิสคอตตี้อีกแล้ว
ドライブチェック。
จี้พอดีด้วยนะ เลซาเอลนะครับ เราต้องตก trig ตรงนี้ถ้าเป็น heal จะดีมาก
ダメージチェック。
อย่าเป็น over พอแล้วก็ไม่ตกตกเป็นใบใหม่นะ
ヴァンガードにアタック。
โอเคผมมองว่าล็อกเซนี่ไม่น่าได้ใช้นะครับ
スキル発動。
เพราะอะไรเพราะนิวเบลิสเขาจะหนีเข้า soul แล้วก็หมอนี่มันเสพไม่ได้อยู่แล้ว
パワープラス。
ใช้มิทัศไปก่อน ไม่ใช่มิทัศทอฮัต ไม่จ่ายได้ไหมอ่ะ <laughs>
スキル発動。
ไม่ค่อยคุ้มเลยนะเนี่ย
ガード。
เดี๋ยวข้างนี้เราปล่อยนะครับ
スキル発動。
เอาแดมไว้เล่นเนาะเผื่อดีวาย ถ้าไดโมก็ดีวายถ้าไดไม่โมก็ปล่อยไปก่อน เรายังมีเพอร์สำรองอีกรอบนึง
vanguard にアタック。
หรือจะกาดไว้ก่อนดี ผมว่าเล่น safe และเล่นเกมยาวดีกว่า หรือไม่ดี ไม่ดีหรอก <laughs> เจอ deck ฟาร์มเราจะไปเล่นเกมยาวทำไมใช่ไหม
ノーガード。
เราเป็น deck ตีอะ
ダメージチェック。クリティカルトリガー。
เสียดายจัง
クリティカルプラス。パワープラス。
อาจจะควรปล่อยไปก่อนแล้วก็ใช้ค่าในห้าพันหลายใจไปหน่อยนะ ว่าจะปล่อยหรือจะการดดี และสุดท้ายก็เปลี่ยนใจ
スキル発動。
พอมีเวลามาเป็นตัวกำหนดบางทีก็ตัดสินใจพลาดนะ
スキル発動。
เอาใบที่สองไว้ใต้กองนะครับแล้วก็ คลีก็ยัดโซไปเลย
パワープラス。
จริงๆถ้าข้างนี้ตีก่อนแล้วแจกพลังข้างนี้ก็ได้นะ
ターンエンド。
私のターン、ドロー。
มันจะปัดเส้นได้นะ ทูร่าก็มา ตัวดาบได้ไหม
ペルソナライド。
ตัวดาบตรงนี้ perfect เลย จั่ว over โอเค แน่นอนว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย
コール。
เราขาดตัวตีนะ
コール。コール。コール。スキル発動。
อืม เดี๋ยวค่อยตัดสินใจแล้วกัน
vanguard にアタック。
ว่าจะกดเป็น ดี วาย หรืออะไร แต่ที่อยากเล่นเกมเร็วเพราะเขาไม่ได้ ดี วาย ไว้ด้วยนะ ไป ดี วาย หลังเขาปั๊มแล้วมันอาจจะลำบากเนาะ
ノーガード。
ไม่กาดด้วยนะครับ
ダメージチェック。
ไม่ตกซะด้วย อ่าสามจี้ใช้ตรงนี้สอง
vanguard にアタック。
อันนี้แรงนะ ไอตัวบูทอ่าสิบสามเนี่ยที่แบบขอชื่อแวนอะไรเนี่ยมันมันหลอกตาคนได้ดีมากเลยนะ
スキル発動。
คนจะแบบอ๋อมันก็บูทแปดพันอะไรแต่จริงๆพลังมันเด้งนะ
パワープラス。
ถ้าเข้าจะไม่ชุบชูร่าแน่นอน อย่างนี้อาจจะต้องดูก่อน
ガード。
แต่ผมมองว่าไม่ชุบชูร่าดีกว่านะ
vanguard にアタック。
まだよ。これぞ二刀流の真髄。
ถ้าชุบมาแล้วดีวายไม่ได้เธอหน้าก็เล่นดีวายไม่ได้ครับ
パワープラス。
แดมไม่พอ เล่นอย่างนี้แหละ
スキル発動。
โอเค ชูล่าตะกี้ที่จ่ายสองจีบวกห้าพันแล้วก็ชี้เลียแล้วได้เทคว่าถูกรีไทายจะกลับขึ้นมือนะครับ ปล่อยซะ วิเหลือสี่ใบฟอนต์เต็มเลย
スキル発動。
ทิ้งเทสฟอร์ด้วยเหรอ
完全ガード。
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
อ้าว
クリティカルプラス。
กาดให้พอนะรอบสองอะ
パワープラス。
<laughs> แต่อยากได้แค่คีย์ใบเดียวเนาะไม่อยากได้สองใบนะสองใบอาจจะเยอะ
ドライブチェック。
แต่จริงๆถ้าสองใบแล้วเขามือไม่พอแล้วตายเลยก็ดีนะก็ไม่ต้องดีวายก็ได้ ไม่รู้เหมือนกันมีแต่ความโลภเต็มหัวไปหมดเลย
スキル発動。
เป็น battle นะครับ stand ตัวหน้ามีดาบก็ยังเล่นต่อได้นะ van stand นะครับ
スキル発動。
ใบนี้เห็น van stand ต้อง sac ตัวเองจั่วหนึ่งใบ โอเค Border X
ヴァンガードにアタック。
การันตีว่าถ้ารอด turn หน้าน่าจะมีการ์ดตีนะถ้าไม่ได้ใช้การ์ดไปหมดนะครับ
スキル発動。
บูสวาก้าบวกสองพัน
パワープラス。
ถ้าเขาไม่การ์ดผมจะดีวายเลยนะหามือไว้นะครับ ได้บิคอตตี้จั่วก่อนด้วยไม่มี พี จี ซี ไน นะ
スキル発動。
โอ้เลือกที่จะใช้เป็น Blast นะครับ เขาไม่มีออเดอร์มิเนว่าแน่ๆเนาะ โอเคเข้าด้วย เพราะว่าทิ้งเทสฟอร์ไป
ダメージチェック。
พูดถึงก็มาอีกใบเลยนะ
ダメージチェック。
นี่ไง <laughs> มาเป็นคู่เลย โอเค ได้เวลาเอาจริงแล้วสินะ กดก่อนอะ
スキル発動。
อย่าจัวทริก อย่าจัวทริก แต่ต่อให้จั่วยังไงก็ต้องลุกนะ เขาดูทรงกาดไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องปล่อย
バルガドラグレスの一戦は三度きらめく。
Divine Skill นะครับ ถ้าเกิดว่า vanguard ตีเป็นครั้งที่สองแล้วอีกฝ่ายมีสี่ dam ขึ้นไปเนี่ย
ヴァンガードにアタック。
จะ stand van และได้บวกสองนะครับ
ノーガード。
อ้าว อาคิคุง
ドライブチェック。
ได้วาก้าด้วยชี้อีกใบเลยได้ไหมการันตีไปเลย
ドライブチェック。フロントトリガー。
โอ้เป็น front ครับ
パワープラス。
ไม่มีผลนะ van เรายืนคนเดียวแล้ว
追ってまいる。
ダメージチェック。
へへ、どんなもんだい。
โอเคนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างสำหรับ vargadragress เวอร์ชันอัปเดตในวันนี้นะครับ ก็ มันก็แค่เพิ่ม Twin Power ไปสองใบนะ ได้โชว์รอบหนึ่งนะครับ คือเป็นใบที่แบบในกรณีที่เราไม่มีตัวตีเลยอะใบเนี้ยคือดีมากนะ คือยังไงการเปิด top call ได้มันเก่งอยู่แล้วนะครับ อืม เรียกเป็นชูล่า เรียกเป็นบอร์เดอร์แอคเรียกเป็นตัวของ ฟาวฮาร์ดอะไรเงี้ย เอามาเหอะ ขอแค่เป็นตัวตีในกรณีที่แบบมือเราถือแต่ trigger ใบนี้มันจะช่วยแบกได้เยอะมากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าแบบอ่าเราเริ่มก่อนแล้วตัวตีเราเหลือๆอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็อาจจะไม่ได้กดนะ เพราะว่า Energy มันค่อนข้างจะแย่งกันกินอยู่แล้วนะครับ อืม deck นี้มันกินจี้ค่อนข้างเยอะเนาะ บางคนหลังๆก็เริ่มเอา For Heart ออกนะครับ แต่ผมยังชอบ Cycle G อยู่ดีนะ อ่ะ แล้วก็ตัว concept deck ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ตีเข้าไปเรื่อยๆ พยายามกดดัน ถ้าแห่ได้ก็แห่ไปอะไรเงี้ย ดัน dam ให้ได้สี่อืม แล้วแล้วอีกฝ่ายจะกลัวมากนะครับ คือยังไง turn สามเนี่ย turn ที่เรา ride วาก้าครั้งแรกอะ่ะ มันก็กดดันครับ คือมันมีสอง play ว่าปล่อยข้างปล่อยข้างไปหยุดที่สาม dam ใช่ไหม แล้ว guard van สองครั้งนะครับ ถ้ามือพอ อ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราได้อะไรเว่อร์ๆมาเนี่ยเขาอาจจะไม่พอแล้วก็ไหลตายไปเลยเนาะ หรือว่าปล่อยข้างปล่อยข้างแล้ว guard van นะครับ อืมใน turn แรกเนี่ย ถ้าทำอย่างนั้นอ่ะ แล้วไม่ได้ได้คีอ่ะ มันอาจจะโดนแค่ dam เดียวไง ถูกไหม แต่ว่าถ้าเกิดว่าไดคีเนี่ยมันก็จะไปเส้นอันตรายได้นะครับ เพราะว่าตอนลุกมาเนี่ย ก็น่าจะการ์ดไม่ได้อยู่ดี เพราะอีกฝ่ายยังยืนเกรดสองเนาะ เปอร์เซ็นต์ที่การ์ดบนมือจะการ์ดได้มันก็ค่อนข้างน้อยนะครับ ถ้าไม่ได้ถือ พี จี ไว้แล้วโดนอย่างนั้นนะ แต่ไม่ไม่ว่าจะเป็นยังไงเนี่ย มันมีเปอร์เซ็นต์ที่ อ่า turn นั้นน่ะจะดัน dam ไปถึงเส้นสามได้เยอะนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่ฮิวสวนกลับมาใช่ไหม ยังไงพอ turn สี่ของเราที่เราเพอลงไปเนี่ย มันน่าจะตีฮิตสักข้างอยู่แล้วนะ แล้วพอมันตีไปสี่ dam เนี่ย วาก้าก็จะกดดีวายได้นะครับ เพราะงั้น มันก็ยังคงเป็น deck ที่แบบเริ่มก่อนแล้วก็เก่ง เออ ถ้าอีกฝ่ายไม่ได้ได้ฮิวโหดๆนะครับ ถ้าเทียบแบบ base ตามปกตินะ แล้วก็ แก้ได้ง่ายๆ ก็คือ deck นี้ก็แค่ได้คีสักใบหนึ่งในการโจมตี สัก turn อะ turn สาม turn สี่ก็ได้นะครับ ได้คีให้ได้สักใบนี้ก็แทบจะส่งเข้าไปสวรรค์เลยนะ อืมมันมันเป็น deck แบบนั้นแหละนะครับ ต่อให้เขารอดไปได้อย่างเงี้ยสมมุติเป็นเลซาเอลตะกี้ใช่ไหมแล้วรอดไปได้แบบมือหมดนะครับ turn ต่อไปถ้าไม่ได้เพอก็ทำได้แค่ van ตีแล้วก็ชุบออกมาอีกสองใบ มันมันก็เท่านั้นอ่ะ แต่ว่าปัญหาของ deck นี้ยังเหมือนเดิมก็คือว่าเรื่อง dam เนี่ย ตัว deck เองมันไม่มีหงาย dam ของมันเองนะครับ ก็เลยยังต้องใส่เป็นดาบอะเนาะ อ่ะ เพราะว่าวาก้าเนี่ยจะกินอย่างน้อยหนึ่ง dam อยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็ใน turn ดีวายก็จะกินอีกสอง dam ครับรวมเป็นสามถ้าเกิดว่าคุณเล่นชูล่าเนี่ยก็คือกินไปสี่ dam เลยนะ เออ หมายความว่าแค่สอง turn เนี่ยมันมันล่อไปสักเกือบหมดเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีที่แบบตัวอีกฝ่ายกักๆหน่อยอะไรเงี้ย เป็น deck ที่ตั้งใจจะมาฟาร์มอยู่แล้ว อย่างเช่นตุ๊กตาหรือว่าเลวิดาสเนี่ยเขาอาจจะ ไม่ยอมให้ dam คุณเยอะ คุณจะได้กดดีวายลำบากอะไรเงี้ยนะครับ อืม มันก็จะเจอปัญหาอย่างนั้นแหละ แล้วก็ อ่าอย่างที่บอกไปว่าถ้าเกิดฝ่าย heal โหดๆเนี่ยมันจะดันไม่ถึงเส้นสี่นะครับ อันนี้จะเป็นปัญหาเดียวกันกับแบ็กไมล์เนาะเพราะว่า ถ้าไปไม่ถึงเส้นอันตรายเนี่ย ดี วาย ไปเขาก็อาจจะไม่ตายนะครับ แล้ว varga มันจะกลายเป็น deck ที่ทรัพยากรหมดเองปุ๊บแล้วมันจะทำอะไรไม่ค่อยได้ สมมุติว่าเป็นเกมที่อ่า dam หมดแล้วนะครับ เล่นยื้อกันจน dam หมดไปเลยอย่างเงี้ย varga ก็ไม่มีสิทธิ์ได้ทำอะไรอีกเลยนะ เพราะว่า มันไม่มีหงาย dam ครับ แค่นั้นเลย <laughs> rear ตัวอื่นอย่างมากก็แค่ตีแล้วบวกพลังนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยตัว van ก็กดเทคไม่ได้นะ อืม ในกรณีเกมยื้อก็จะเป็นอย่างนั้นครับ เพราะงั้นก็เลยมีบางคนที่ใส่เป็น list varga aggro นะ ก็แล้วแต่ชอบนะครับลองเล่นดู อ่า deck นี้ยังไงก็เป็น deck ที่เล่นสนุกนะ เอาไว้วัดดวงตัวเองได้ครับ ดวงดีก็ชนะไปเลยอะไรเงี้ย แล้วก็ไต่ rank ได้ดีเลยแหละนะ อืม แล้วก็เป็น deck ที่ไม่เครียดด้วย <laughs> ยกเว้นว่ามันจะได้บอร์ดจริงๆอะไรเงี้ยก็อาจจะกุมหัวนิดหน่อยนะครับ สนุกดีสนุกดี ถ้าชอบก็เล่นกันได้นะครับ อ่ะ โอเค อัปเดตคร่าวๆวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าอยากเห็น deck request อะไรเนี่ย คอมเมนต์บอกไว้ได้เลย เดี๋ยวทำให้นะ อืม คิดว่าทำได้เกือบเกือบทุก deck แหละ อันไหนที่ไม่ชินไม่เคยเล่นก็เดี๋ยวจะพยายามลองไปศึกษาดูให้นะครับ อ่ะ แล้วก็ฝากตัวอีกครั้งหนึ่งสำหรับผม mariray นะครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าเนาะ บ๊ายบาย